เป็นร้านขายอาหารสัตว์แบบครบวงจรที่มีของให้เลือกเยอะทั้งของกินและของใช้ของสัตว์เลี้ยงทาสแบบเราเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่
สวัสดี
Chocadoof Pet Shop สาขาดิแอลลี่รามอินทราพิกัดจะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทรากม
พิ
เก้า เดินทางสะดวกสุดๆที่นี่เขาจะเป็นศูนย์รวมอาหารและของใช้สัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารของน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆที่เป็นตัวโปรดของทาสแบบเราเค้กสำหรับน้องหมาน้องแมวขายด้วยนะคะน่ารักเวอร์ร้าน
ที่ มี
Chocadoof Pet Shop เนี่ยเขาจะเปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มมีทรายแมวกระดาษขายด้วยนะคะอันนี้แปลกใหม่ดีค่ะ
มี ของที่ร้านเนี้ยมีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะของเล่น accessory เสื้อผ้าเบาะนอนรถเข็นสำหรับสัตว์เลี้ยงมีครบจบทุกอย่างที่นี่ที่เดียว
แล้วร้านเนี่ยเขามีอ c เซสซอรี่ของน้องหมาน้องแมวเยอะมากเลยค่ะทุกคนดูสิแต่ละอย่างน่ารักสุดๆเลย
เครื่องให้อาหารเครื่องให้น้ำห้องน้ำแมวมีทั้งแบบธรรมดาและแบบอัตโนมัติสามารถเลือกได้ตามความสะดวกกันไปได้เลยแบบจุกๆ
อาหารบาร์แช่แข็งสำหรับน้องหมาน้องแมวเยอะมากเลยค่ะทุกคนมีเต็มตู้เลย
และตอนนี้แอมมีข่าวดีสุดพิเศษมาบอกค่ะกับงาน Chocadoof Pet Caravan มหกรรมอาหารสัตว์ลดราคาครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีกิจกรรมพิเศษอีกเพียบเลยค่ะมีบริการฉีดวัคซีนน้องหมาและน้องแมวฟรีและยังมีของแถมแบบจัดเต็มแจกกันทั้งวันภายในงานจัดตั้งแต่วันที่
งาน
ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงไปจนถึงสามทุ่มและตอนนี้
ทุ่ม
Chocadoof Pet Shop เขามีกว่า สามสิบ สาขาในกรุงเทพและปริมณฑลใกล้ที่ไหนสามารถแวะไปช็อปกันได้เลยมีคุณหมออยู่ประจำร้านคอยให้คำปรึกษาเรื่องสัตว์เลี้ยงและมีบริการส่งถึงรถแอมชอบมากถ้ารักสัตว์เลี้ยงให้ไปที่
มี
Chocadoof Pet Shop กันนะคะ